สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัว วันนี้จะพาเพื่อนมาทำ ห่อหมกหัวปลี นะห่อหมกหัวปลี อันนี้คือพริก พริกที่พี่ศิริตำกับ กระเทียมหอม กระเทียมหัวหอม แล้วก็ เอ่อกระชายนะกระชาย พี่ศิริก็ จะเอามา เป็นใช้เป็นพริกสดเนาะพี่ศิริจะมาเพิ่มกับพริกแกง เพราะว่าพริกแกงอันนี้ถ้าเราใช้เป็น พริกแกงที่เป็นซองแบบนี้รสชาติมันจะไม่จัดนะรสชาติมันจะออกแบบ ฝรั่งทานก็เผ็ดอะนะคะคราวนี้เราคนไทยเนาะเราก็จะทานแบบรสจัด เราก็เลยต้องใช้พริกสดเพิ่มนะคะ หรือเพื่อนๆก็จะใช้พริกแกงก็ได้แต่ว่าอันนี้ห่อหมกหัวปลีเนี่ยพี่ศิริจะทำ เป็นห่อหมกที่ เอ่อ เหมือนกับทางภาค เอ่ออาหารอีสานเนาะ อันนี้พี่ศิริใช้เนื้อหมูนะคะเนื้อหมูเนื้อหมูพี่ศิริก็หั่นสไลด์แล้วนะคะ นี่ หั่นสไลด์บางๆแบบนี้จริงจริงแล้วมันต้องใช้หมูสามชั้นจะแซ่บหรือใช้ไก่ก็ได้นะคะอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็น อันใบแมงลักนะใบแมงลักใบแมงลักแล้วก็ ใช้ไข่สามฟองนะ นี่ คราวนี้ มีใบมะกรูดด้วยนะเพื่อนมีใบมะกรูดแล้วก็ชะอมพี่ศิริไปเก็บมาจากในสวน นะนี่ใบแมงลักใบแมงลักงามโพดโพกโมบักแตงใบแมงลัก นี่ใครทำน้ำยาขนมจีน เด้อไม่มีใบแมงลักมาเอาที่สวนพี่ศิรินะคะ บักหลายหนึ่งนะ ก็ จะให้เพื่อนดู อันนี้เนาะ เดี๋ยวขยับมุมนิดนึง หัวปลีพี่ศิริเนาะ นี่ขาวจั๊วะ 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 เพื่อนๆไปตัดหัวปลีมาแล้ว ให้ยางหยดหมดแล้วนะคะ ก็ลอกเอาแต่ข้างในเนาะแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือนะเพื่อนแช่น้ำเกลือใครมีมะนาวก็บีบมะนาวใส่คราวนี้มะนาวมันแพงนะ มะนาวมันแพงพี่ศิริไม่ใช้มะนาวนะพี่ศิริใช้แต่เกลือเกลือแล้วก็ เอาน้ำส้มสายชูนิดนึง พี่ศิริก็ใส่ลงไป ปรากฏว่าใส่ได้คือกันแหละเนาะขาวจั๊วะ นะเคล็ดลับเคล็ดลับนะคะเพื่อน แต่ว่าหลายๆบ้านก็หลายๆบ้านหลายๆเมืองก็ รู้แล้วว่าเคล็ดลับ ต้องทำแบบไหนนะคะ คราวนี้ ส่วนผสม เราจะปรุงแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะแต่ก่อนอื่น พี่ศิริจะ เอา อันนี้ขึ้นมาก่อนนะ เอา หัวปลีกล้วยขึ้นมาหมาดน้ำก่อนให้สะเด็ดน้ำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงน้ำมัน ต้องสะเด็ดน้ำก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันเยอะ มันก็จะเป็นแบบว่า ทรงเหลง น้ำเยอะเกินไปนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ กำลังนี้ก็จะมาปรุง เครื่อง นี้เราก็ ก็จะมีเครื่องเราก็จะมีหมูเนาะใส่หมูลงไป เราจะเอาไปนึ่งนะเพื่อนนะเราจะไปนึ่ง นะส่วนผสมก็มีหมูเนาะ หมูแล้วก็ ใช้พริก พริกสด นี่นะพริกสดนี่ใส่ลงไปเผ็ดเผ็ดบักหมูบักแตงเลยนะเผ็ดบักหมูบักแตง แล้วก็ใช้พริกเครื่องแกงนะคะเพื่อนใช้พริกเครื่องแกง พี่ซีก็ ใช้พริกเครื่องแกง ประมาณ สักสองช้อนแกงอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะ คือว่าซองหนึ่งเขาบอกว่าซองหนึ่งทำได้ครั้งหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ถ้ามันไม่พอเราก็เติมเนาะ พี่สิริก็กะเอานะไม่ไม่ไม่ได้มีแบบว่า อัตราส่วนโป๊ะเปะโป๊ะปะ นะ นี่พี่สิริใช้วิธีการ หมักหมูก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูก่อน แล้วก็ไข่ ไข่นี้เปลือกไม่เอานะเพราะว่าทำกับข้าวไม่ได้ทำปุ๋ย นี่แต่ว่าเราต้องเก็บเอาไว้ เพราะว่า เราต้อง ลงไปทำปุ๋ย ใส่สามลูก สิริใช้ไข่สามลูก เราก็ตีไข่ แล้วก็หมู ให้เข้ากันนะคะ นี่คนมิกซ์ให้เข้ากัน นะคะ โอ้ คนให้เข้ากันแล้วเนาะ เราก็จะปรุงรสด้วยเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยอะไรบ้าง เครื่องปรุงรสก็ไม่ได้มีอะไรนะ ขอขออภัยเพื่อนๆ พี่พี่ศิริใช้เกลือ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็ปลาร้าด้วย นี่ปลาร้า อันนี้รสรสชาติก็แล้วแต่ละบ้านนะเพื่อนๆเนาะ บ้านใครรสชาติไหนก็ทำสูตรนั้นนะจ๊ะ ไม่ได้ ถ้าใครอยากได้รสนัวมากก็ทำตามพี่ศิรินะคะ อันนี้พี่ศิริใช้ผงนัวรสดี หนึ่งช้อนกาแฟ นะ แล้วก็ น้ำปลา น้ำปลานะ เราก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ น้ำปลาเดี๋ยวมันเค็ม เพราะเราใส่เกลือไปแล้วใส่น้ำปลาสัก ประมาณสองช้อนแกงเด้อ นี่ ครึ่งทัพพีนี้ แล้ว นี้ พี่ศิริก็จะใช้ ตัวนี้ด้วยเนาะ ใช้กะทินะ ใช้กะทิสักหน่อย นะคะ เพื่อความนัวอ้วนรั่วนิดนึง แบบว่า นี่ ประมาณสองทัพพี อันนี้คือ ห่อหมก แบบ ภาคพิจิตรนะ ประเทศพิจิตร ภาคกลางนะ ห่อหมกประเทศพิจิตร ใคร ไม่เคยรู้จักประเทศพิจิตร เสิร์ชเข้าไปเด้อ พิจิตร ประเทศพิจิตรอยู่มองใด เนาะ นี่ก็เป็นอาหารบ้านๆเนาะ ของบ้านพี่ศิริเองเนาะ นี่ ก็ เสร็จแล้ววันนี้ เราก็ จะใส่ ใบมะกรูดนะคะ อัน ใบมะกรูดนี่ก็ตามสไตล์ของพี่สิรินะ พี่สิริจะบ่หั่นเด้อค่ะ จะฉีกลงไปโลด เด้อขยำขยำลงไปแล้วก็ฉีกแบบนี้นะ อันนี้คือสไตล์พี่สิรินะ บ่หั่นเด้อค่ะ ใครอยากให้มันหอมหลายๆก็ใส่เข้าไป เพราะว่ามีเยอะ คือก็ ดีตรงที่เราปลูกกินเองนะเพื่อนเนาะ ถ้าเราไปซื้อ นะ ทั้งใบมะกรูดใบแมงลักนี่ก็น่าจะ ประมาณยี่สิบบาท แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ ไม่ได้ผักสดๆแบบนี้หรอกเพื่อนๆนะ นี่หอมมากนะ เสร็จแล้วเราก็ พอน้ำ พอเราเสด็จน้ำหัวปีแล้ว เห็นไหมขาวไหมคะเพื่อน นะ เราก็ใส่ หัวปีลงไป ใส่หัวปีลงไปคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ตามด้วยใบแมงลักนิดหน่อย เด้อ เดี๋ยวเราจะเอาใบแมงลักไปลอง ไปลองก้น ไปลองก้น ก้นกระ ก้นกระทง อันนี้เราใส่เป็นพิธีก่อน นี่ก็ หอมนิดหน่อย แต่ยังไม่รู้สึกมัน น่าจะ น่าจะมีกลิ่นที่แบบ ปื๊ดกว่านี้ อันนี้หอมแต่ว่า อืม หอมอยู่ หอมอยู่ โอ้ ออกไปแล้ว ใส่ไหมดิ เราทำกินเองไม่เป็นไร กระดงกระดาน เดี๋ยวพี่สิทธิ์จะขอ เติมน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ เพื่อความอ้วนร่วนอ่ะ สองช้อน ไปโลด เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราทำกระทงห่อนะเพื่อนๆเนาะ มา เราก็ จะมาทำ กระทง เรียงกระทงเลยนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้คือว่า เราทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วนะ เราก็จะใส่ ในกระทงอันนี้พี่ศิริก็ทำแบบบ้านๆนะ แบบว่า ไม่ได้ ไม่ได้มักสวย perfect นะคะ เพราะว่าทำกินเอง ทำกินเองเนาะ ไม่ไม่ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ กระทงพี่ศิริก็มีแบบว่าหลายไซส์นะเพื่อน เพราะว่าไม่ได้วัดเนาะ ลองก้นด้วยพี่ศิริไปเก็บชะอมมานิดหน่อย นะได้นิดหน่อย เพราะมันมีอยู่แค่ต้นเดียวนะเพื่อน เนี่ยคือสิ่งที่ จากสวนพี่ศิริเนาะ ก็ได้กิน ปลูกแล้วได้กินหมดนะ ใบตองกล้วยก็ไม่ต้องซื้อนะเพื่อน เราก็ตัดเอาข้างบ้านเรา มันต้อง ต้องให้ให้ ต้องทำให้ได้สัก แปด แปดที่ แปดที่เนาะต้องให้ได้แปดที่เพราะว่าที่ต้องให้ได้แปดที่เพราะว่าพี่ศิริก็ต้อง เอา ไปให้เพื่อน เพื่อนบ้าน ที่เขา ก็แบ่งปันเรา เขาแบ่งปันเรา เราก็แบ่งปันเขา พร้อมนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ พร้อมนึ่งแล้ว ห่อหมกพี่ศิริ นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ไป นึ่งกันเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวก็มาดูตอนที่พี่ศิริ นึ่งแล้วนะจ๊ะ มาจ้าเพื่อนๆมาดูค่ะ เรามาดูห่อหมกพี่ศิริ นี่ ดูสิคะ ดูหน้าตาห่อหมก โอ้สวยงาม สวยงามค่ะเพื่อนๆสวยงามสวยงาม แต่คิดว่าน่าจะ อีกสักพักหนึ่ง เพราะว่า ดูจาก ดูจากอันนี้เนาะ อ่ะซูมให้เพื่อนดู งานแบบไง โอ้ย สวยมากๆเลย หัวปีไม่ดำเลยเพื่อนหัวปีไม่ดำ โอ้ย พะนะ หู งามหลาย โอ้โห ดู งามแท้งามว่า นู่นน่ะ ไม่ดำนะคะ สรุปแล้วก็คือว่า หัวปีเพิ่นบ่ดำเด้อจ้า โอ้ยงาม งามคัก อ่ะ ก็มาแชร์เนาะ นี่สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ พาเพื่อนมาแชร์ วิธีการทำห่อหมกหัวปลีนะ นี่ห่อหมกหัวปลี ไม่ให้ ไม่ให้ดำนะ ทำห่อหมกหัวปลีไม่ดำนะคะ เคล็ดลับนะคะนี่ ก็ คือหัวปลีเนี่ยเมื่อเราสอยลงมาแล้วนั้นเพื่อนถ้าไม่ได้ใช้ น้ำมะนาวเนาะมะนาวมันแพง เราก็ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับเกลือนะคะอย่างละหนึ่งช้อนชานะน้ำหนึ่งลิตรนะต่อหนึ่งหัวนะคะต่อหัวปีหนึ่งหัวนะคะ นี่ปรากฏว่าห่อหมกเราขาวจั๊วะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ เอ้ย ขาวสวยขาวสวยจั๊วะ อุ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวจะต้อง อีกประเด็นหนึ่งนะคะเพื่อน เราจะต้องเวลาเรานึ่งนะคะ เราจะต้องมี ใบตองนี่เด้อ นี่ ปิดหน้าไว้เพื่ออบผิวนะเพื่อนนี่อีกหนึ่งเคล็ดลับ เวลาเรานึ่งหัวปลีนะ เพราะว่าพี่ศิริได้ทดลองมา ทดลองมาก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ที่บ้านสวนนะ นี่พี่ศิริจะนึ่งต่ออีกประมาณห้านาที ค่ะ มาจ้า เพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ พี่ศิริก็ปิดแก๊สแล้วจ้ะ นี่ โอ้ ขาวจั๊ว ขาวจั๊ว ขาวจั๊วเลยเพื่อนๆนะ อันนี้แบบว่า โอ้โห เลิศเลอเลิศเลอแท้ๆสวยมาก สวยมากหอมด้วย อื้อหือ อร่อย อร่อยจริงๆเพื่อน ซับเพราะว่า วัสดุที่ใช้ ไม่ใช่ไม่ใช่วัสดุวัตถุ วัตถุที่ใช้วัสดุที่ใช้ คือองค์ประกอบที่ใช้เนาะพี่สิใช้คำไม่ถูก ขออภัยนะคะ หัวปลีก็สด นะคะผัก ทุกอย่างสดหมดเลยเพื่อนๆนะคะ คือ ทุกอย่างเนี่ยเพิ่งจะเก็บมาจากสวนนะคะแล้วก็เอามาปรุง สดทุกอย่างนะก็เลยทำให้ อาหารวันนี้นะห่อหมกวันนี้ มีรสชาติที่อร่อยนะคะมีรสชาติที่อร่อย แล้วก็สวยมากเพื่อนๆห่อหมกวันนี้สวยมากสวยจริงๆเดี๋ยวพี่สีจะตักขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เราจะตักขึ้นมา ชิม ตักขึ้นมาชิมสัก สักหนึ่งกระทง เอาเป็นว่า กระทงนี้ คือจะตักให้ให้เพื่อนๆเห็นว่ามันขาวจั๊วะ นี่ ซูมไปอีกนิดนึง นี่ ขาวจริงๆเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้โห มันสุดยอดมากค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่สิริก็ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ ฟ้าวไปกินร้อนๆใครมีข้าวเหนียวก็เอามา จ้ำน้ำกันเด้อนี่เด้อ มาเลยเด้อ แซ่บ อืม อร่อย ไปแล้วค่ะ ร้อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า.